ใช่
อ่ะมาถามโซแบมบ้าง
อืม
อ่ะสถานการณ์ตอนนี้ประเมินตัวเองยังไงดี ไม่ต้องถามประวัติกันละ
อืมสำหรับตัวแบมเองแบมรู้สึกว่ากราฟแบมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วก็ไม่ได้หยุดพัฒนาตัวเองแล้วก็น้อมรับฟังทุกคอมเมนต์ทุกการติชมเลยค่ะแล้วก็พัฒนาตัวเองในทุกๆวันค่ะ
อืม เห็นแล้วแหละว่าณตอนนี้ก็คือเหมือนเหมือนกระแสของเราก็มาในเรื่องของแบบการมีคู่จิ้นด้วยกับแฮชแท็ก XoNa เมื่อกี้ถาม ถามน้องมีน่าไปละถามแบมบ้างว่า รู้สึกยังไงกับแฮชแท็กนี้ที่แฟนคลับตั้งขึ้นมาให้
มันเป็นความรู้สึกที่สบายใจมากๆเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าแบมกับมีน่าคือเราดูแลกันแล้วก็เอ็นดูกันจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สนิทกันมากๆ ซึ่งแบมก็รู้สึกว่า สบายใจที่ได้อยู่กับมีน่าค่ะ
อืม เอ่อคิดว่าหลังจากจบประกวดไปอย่างเงี้ยเราจะรักษาเสถียรภาพความความเขาเรียกว่าเรื่องของแฟนคลับและด้อมยังไงได้บ้าง
ในทุกวันนี้ก็มีแฟนคลับแล้วก็ด้อมขยายขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่ฟ้าซึ่งแบมเชื่อว่าคนที่เข้ามาติดตามแล้วคนที่เข้าด้อมแบมมาเนี่ยเขารู้ว่าแบมมีความเป็นธรรมชาติแบบไหนชอบแบมแบบไหนแล้วแบมก็รู้สึกว่าแบมเป็นคนที่เสิร์ฟในสิ่งที่เขาอยากจะได้รับอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบมก็รู้ว่าเราควรเพิ่มอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้ด้อมของเราขยายขึ้นแล้วก็ให้เราแบบมีหน้าในสื่อมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ด้อมคู่กี่คนครับ
ตอนนี้ด้อมคู่ประมาณสองพันกว่าค่ะ
ด้อมเดี่ยว
ด้อมเดียวตอนนี้เปิดด้อมสี่แล้วค่ะ ประมาณหมื่นห้าหมื่นหมื่นหกแล้วค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่า น้องมีน่าไม่ได้เข้ารอบไปสำหรับสิบคนสุดท้าย แล้วหนูต้องเข้าไปคนเดียวสมมุตินะ แล้วก็ถือว่าเราไม่ได้มี แฮชแท็กการจิ้นเกิดขึ้นต่อ เราจะต่อยอดจากโซแบมยังไงได้บ้าง
คือ ถ้าให้แบมพูดนะคะคำว่า XoNa เหมือนตอนนี้คนก็เริ่มติดแล้วแล้วแบมรู้สึกว่าเขารู้สึกถึงความน่ารักและความความเรียวจริงๆแต่สุดท้ายมาถ้าเราไม่ได้เข้าคู่จริงๆอะค่ะแบมเชื่อว่าแบมสามารถทำงานร่วมกับทุกคนได้อยู่แล้วเงี้ยค่ะ ซึ่งแบมก็พร้อมที่จะทำงานให้กับองค์กรอยู่แล้วแต่แบมเชื่อว่ายังไงคือ ก็นั่นแหละค่ะก็อยากให้เห็นความน่ารักของเราทั้งคู่ <laughs> เพราะว่าพวกเราแบบเต็มที่จริงๆค่ะ
โอเคก็ฝากกับลำพูนนิดนึง <coughs> ลำพูนจะต้อง เอ่อเพิ่มแผน ในสมองให้เยอะ การตอบคำถามก็เป็นปัญหาหนึ่งซึ่งถามว่าตอบถูกไหมตอบถูกแต่ตอบถูกแบบทั่วทั่วไป ที่ไม่สามารถที่จะแบบขโมยคะแนนจากคนอื่นได้ อ่าตอบแบบ simple ไม่ผิด นะฮะเลือกก็ไม่ผิดแต่ ไม่ตูม ไม่กระชากอะว่าเอ้ยฉันต้องอยู่แถวบนฉันไม่ใช่ปลาหมึกแถวกลางฉันอยู่ปลาหมึกแถวบนเห็นไหมฉันตอบใหญ่ขนาดนี้ ชัดเจนขนาดนี้ต้องไปเรียนวิธีการ ดำเนินเรื่อง ในการในการเล่า แล้วก็ต้องมีเวฟของคำพูดธรรมดาพีค แล้วก็ soft ไม่ใช่ ไปเท่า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 กันหมดเพื่อให้จบ ให้ได้ตามเวลาที่เราต้องการ อันนี้ต้องไปพัฒนาแล้วก็ดูแลด้อมหรือความนิยมเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความบังเอิญหรอก มันต้องเกิดจากการวางแผน เพราะฉะนั้น Marketing พี อาร์ ของการสร้างความนิยมตัวเองต้องมีอยู่เสมอ ถ้า ไม่แตกต่าง ความนิยมก็จะเต็มแก้วเร็ว แต่ถ้าแตกต่างแก้วเราจะใหญ่ขึ้น มันก็ไปได้เรื่อยๆนะฮะต้องอะไรที่ทำแล้วเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม ก็เปลี่ยนเป็นทำอย่างอื่นบ้างโอเค
ขอบคุณค่ะ
อืมก็สำหรับลำพูนนะคะ จริงๆเป็นคนสวยอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ก็จะห่วงอีกเรื่องหนึ่งคือบางทีพี่ไม่รู้ว่าใครดูแลในเรื่องของเอ่อสไตลิสต์เสื้อผ้าเป็นเราเป็นคน request หรือว่าเป็นทีมหลังบ้านหรืออะไรคะ
ก็จะมีทีมหลังบ้านด้วยแล้วก็จะมีความต้องการของหนูด้วยค่ะพี่ฟ้า
ต้องต้องระวังในเรื่องของความถ้าเราซ้ำมากๆหรือว่าเราเอ่อ พี่อยากให้เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็เอ่อสิ่งที่โซแบมจะสามารถตกคนได้หลังจากนี้คือในขณะที่ประกวดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นลำพูนหรือว่าเป็นทุกๆจังหวัดเลยฝากเลยว่า บางคนจะชะล่าใจว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีแฟนคลับเยอะแต่บางทีเนี่ยหลังจากจบการประกวดไปแล้วอันนี้คือของจริงที่คนจะยังอยู่กับเราหรือไม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องคิดแผนต่อไปว่าเราจะทำอะไรดีแล้วก็สิ่งสำคัญเลยอย่างที่บอสบอกไปสำหรับโซแบมก็คือพี่จะห่วงในเรื่องของการตอบคำถามเช่นเดียวกันเป็นอีกหนึ่งคนที่พี่จะลุ้นว่า น้องจะตอบได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ว่าอย่างอย่างเช่นรอบสงขลาหนูก็จะรู้ว่าเหมือนจะรู้ตัวเองว่าแบบ ฉันฉันตอบไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเราฝึกเพิ่มในเรื่องของการทำให้ตัวเองดูเป็นคนที่แบบสวยด้วย smart ด้วยแบบ smart แบบเอ่อ มีความรู้รอบตัวด้วยการตอบกันอะไรเงี้ยให้มันฉะฉานอะไรเงี้ยก็จะยิ่งทำให้มันแบบ สี่ บี มันครบ อยู่ในอยู่ในตัวแบมอะไรเงี้ยค่ะก็ จริงๆสองคนเนี้ย ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงมากแล้วใช้ระยะเวลาที่เหลืองัดไม้เด็ดตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อที่จะนั่นแหละแล้วเราภาคเดียวกันด้วย <laughs> ไม่ต้องแข่งกับใครเลยแข่งกับตัวเองและแข่งกันเอง
แข่งในบ้านนะ
อืมก็ทำให้เต็มที่ค่ะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นควีนภาคหรือบอสชอยถ้าเราชะล่าใจมีมามืดได้เสมอค่ะ
อย่าลืมว่าภาคใต้กันหนักนี่เราก็พูดตรงๆอ่ะเลือกใครเลือกยัง
อืม ถ้าเราไม่มงเลือกใครคะ
อ่ะถ้าเราไม่มงให้ใครเป็นมงหนึ่งมงใหญ่ลำปางเชิญฮะไม่ต้องเหตุผล
อ่าพี่กชเบลค่ะ
โอเค
ครับ
ลำพูน
แบมเลือกมีน่าค่ะ
มีนะ <laughs> อันนี้ก็เลือกแบบนางงาม
มีหน้านะคะ
ไม่ไม่ใช่เพราะว่าหนูหนูหนูตั้งใจเลือกน้องจริงๆเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาเราเห็นถึงความแบบ ศักยภาพน้องแล้วก็ไปต่อได้มากกว่านี้มากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
อืมโอเคครับ
อ่ามาขอบคุณครับมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ของ
ครับผมคน
ครับผม
ะ
ต่อไปส